สวัสดีครับ ผมไฟอินดี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเจ้า Pajero Elite ขับสองกันครับ ว่ามีของแต่งอะไรกันบ้าง ไปดูกันครับ ไป มาดูกันที่ด้านหน้าเลยนะครับ เป็นโลโก้ Pajero Sport ของแท้เลยครับ ล้อแม็กสีดำครับ กระจกมองข้างดำพร้อมหลังคาสีดำครับ มาดูด้านท้ายกันนะครับ ประตูท้ายครับ โช้คใหญ่แข็งแรงทนทานครับ มาดูฝาท้ายกันครับ มีระบบความปลอดภัยคือ safety ครับ เด็กๆไม่ต้องห่วงครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จบไปกับการรีวิวเจ้า Pajero Elite ขับสองคันนี้กันครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พบโปรโมชั่นดีๆ ทักหาผมได้ครับที่ไฟมิซู อาร์ เอ็ม เอ สาขาพระรามสามได้ครับ คิดจะทัก ทักหาไฟมิซูครับ